สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสครับ ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะสำหรับวันนี้นะครับหวยมาเลเมื่อวานนี้สามตัวแตกชุดเน้นไปเนาะ <coughs> ใครเล่นหกกลับก็สามตัวตรงใครเล่นโตก็โตไปนะครับผมก็โชคดีกันไปสำหรับมาเลเมื่อวานนะครับ มาเลวันนี้เด่นนะครับผม เด่นแปด เออแปดอะไรนะแปดสองป่ะ แปดสองนะครับมากับหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ครับแปดมาแปดสองครับ แปดหนึ่ง แปดเจ็ดแปดสามแปดศูนย์นะครับผม สองมาสองหนึ่งครับสองเจ็ด สองสาม สองศูนย์ นะครับผมก็หลักร้อยเจ็ดนะครับผมเจ็ด เจ็ดแปดสองครับ เจ็ดแปดหนึ่งนะครับเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดสาม เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดสองหนึ่งครับเจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสองสามเจ็ดสองศูนย์ เน้นไปที่นะครับ แปดสองนะครับแปดหนึ่งแล้วก็สองหนึ่ง เจ็ดแปดสองนะครับเจ็ดแปดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองหนึ่งเมื่อวานนี้ เจ็ดหนึ่งเก้าวันนี้ระหว่างเจ็ดหนึ่งแปดนะครับเจ็ดหนึ่งแปด ก็ขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยมาเลนะครับผมมาเลวัน อาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ก็ขอ ให้เป็นของขวัญไหมเออเผื่อสามตัวแตกนะครับโชคดีครับ